แผ่นหรีดเครื่องตัดหญ้าพวก 411 411 ก็เป็น NBC เอ้ยไม่ใช่NB 411 หรือ RBC 411 Robin 411 เนี่ย ปกติแล้วแผ่นหรีดปกติของมัน มันจะมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้ คือไอเนี้ยมันต้องแนบสนิทเลย เห็นไหม มันจะแนบสนิท ดูของใหม่ฮะอันนี้เป็นของใหม่แกะกล่อง มันต้องแนบสนิทแบบนี้ ไม่เห็นรอยอ้าของมันเลย ถ้าหากของใครอ้าแบบนี้ อ้าเปิดตลอด เดี๋ยวมันมืด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าหากของใครมันอ้าแบบนี้ มันโค้งไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แผ่นหรีดมันโค้งมันอ้ายังไงก็แล้วแต่ ถ้าหากเป็นแบบนี้เนี่ยหนึ่งเลย เครื่องติดยากนะครับสองเครื่องจะมีอาการสตาร์ทติดแต่เร่งวูบนะถ้าหากอ้าแบบนี้ไม่ว่าจะอ้าหนึ่งตัวหรือสองตัว ก็มันขึ้นอยู่กับอ้าน้อยอ้ามากนะ ถ้าหากอ้าน้อยก็เริ่มมีอาการอย่างเงี้ย ถ้าหากอ้ามากก็อาการมันจะแสดงออกชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเร่งไม่ขึ้นหรือสตาร์ทติดยาก หรือสตาร์ทไม่ติด ปกติมันต้องปิดสนิทแบบนี้ ถ้าหากของใครมีเศษสกปรกไปติดขัดแล้วเกิดการอ้าก็ถอดออกมาเช็คเขี่ยออก หรือถ้าหากใครที่มันโค้งมันงอแล้วก็ไม่ต้องไปดัดหรอกครับ เปลี่ยนใหม่ไปเลย อันนึงเนี่ย อันไม่กี่ตังหลักสิบด้วย ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไอ้ตัวนี้ บางพื้นที่ก็40-50 บาทนะราคาไม่แพงครับ บางทีเราไปดัดมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ของใหม่ มันต้องแบบนี้เป๊ะ คือแบบนี้เนี่ยสตาร์ทปึ้งเดียวนะครับ ติดแน่นอน